สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เอ็มซ่าท้าผี มาติดตามเรื่องเล่าหลอนๆด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เสนอตอน เธอยังไม่ไปเกิด ผมเป็นคนต่างจังหวัดฐานะยากจนอยู่กับลุงกับป้า โดยยึดอาชีพทำไร่ ด้วยความจนความลำบากทำให้ผมตัดสินใจเข้ากรุงเทพหางานทำเพื่อให้ลุงกับป้าได้อยู่สบายขึ้น วันแรกที่มาถึงกรุงเทพผมค่อนข้างสับสน ไม่รู้จะไปทางไหน มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งถามผม มาจากต่างจังหวัดหรือพ่อหนุ่ม ใช่ครับนา ผมตอบคำถามแกอย่างสุภาพ พร้อมทั้งเล่าเหตุผลที่มากรุงเทพให้แกฟัง แกชวนผมไปอยู่บ้านแกบอกว่าจะหางานให้ทำเป็นงานเกี่ยวกับการพิมพ์ น้าคนนี้แกชื่อน้าน้อย น้าน้อยเป็นคนใจดีชอบกินเหล้าทุกวัน หลังเลิกงานแกจะกลับมานั่งหน้าบ้านกินเหล้าขาวของแกเป็นประจำ ผมมาอยู่กรุงเทพ2 ปี ลุงกับป้าที่บ้านนอกก็เสียชีวิตลงด้วยโรคชรา ผมจึงเดินทางกลับไปบ้านอีกครั้ง เมื่อเสร็จพิธีศพจึงกลับมาทำงานตามปกติ แต่กลับมาครั้งนี้ผมรู้สึกประหลาดใจ ที่บ้านน้าน้อยมีผู้หญิงสาวสวยนั่งอยู่ ผมเดินเข้าไปถามด้วยความสงสัยว่า เธอเป็นใครมาจากไหนและทำไมถึงมานั่งตรงนี้ สรุปความได้ว่า เธอเป็นหลานสาวของน้าน้อย ชื่อว่าน้ำฝน ผมนั่งคุยกับเธอสักพักน้าน้อยก็กลับมา และแนะนำให้ผมรู้จักเธอดียิ่งขึ้น พ่อกับแม่ของน้ำฝนตายตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก ชีวิตเธอเป็นลูกกำพร้าเหมือนผม ความใกล้ชิด ความเข้าใจที่มีอะไรคล้ายๆกัน ผมกับน้ำฝนจึงมีความสนิทสนมถึงขั้นเป็นแฟน ซึ่งน้าน้อยแกก็ไม่ได้ห่วงห้ามอะไร เพียงแค่พูดว่าอย่าทำให้หลานของแกผิดหวัง ผมกับน้ำฝนรักกันมาก เธอเป็นคนเอาใจเก่ง และมีอะไรหลายๆอย่างทำให้ผมรักเธอ ทุกวันหลังเลิกงาน ผมจะรีบกลับไปรับเธอกลับบ้าน และเหตุการณ์ที่ผมต้องจดจำมาถึงทุกวันนี้ก็เกิดขึ้น วันนั้นน้ำฝนไปทำงานตามปกติ ก่อนออกจากบ้าน เธอยังบอกว่า วันนี้ไม่ต้องไปรับ เพราะอาจจะกลับดึก มีงานเยอะมาก เธอกับผมเดินทางไปทำงานพร้อมกันเป็นประจำ แต่ขึ้นรถเมล์คนละสาย เย็นวันนั้นผมกลับมาถึงบ้านประมาณ6 โมง อาบน้ำเสร็จมานั่งคุยกับน้าน้อยหน้าบ้าน แกถามผม วันนี้ไม่ไปรับน้ำฝนมันหรือ ไม่ได้ไปครับ น้ำฝนบอกไม่ต้องไปรับ เพราะไม่รู้ว่าจะเลิกงานกี่โมง ผมนั่งคุยได้สักพักก็ขอตัวกินข้าว ส่วนน้าน้อยยังนั่งกินเหล้าอยู่เหมือนเดิม เกือบจะ4 ทุ่มแล้ว ผมยังนั่งคอยน้ำฝน แต่ยังไม่เห็นวี่แววว่าเธอจะกลับมา เวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืน ชาวบ้านแถวนั้น วิ่งมาบอกว่าน้ำฝนถูกรถชนตายหน้าปากซอย ผมได้ยินจึงรีบวิ่งออกไปดูทุกอย่างเป็นจริงอย่างที่ชาวบ้านบอก ภาพที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้า คือน้ำฝนแฟนผมหัวสมองแตกกระจาย เลือดไหลเต็มตัวแขนข้างซ้ายขาดกระเด็นไปอยู่อีกฝั่งถนน คนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ผมฟังว่าระหว่างที่น้ำฝนกำลังเดินข้างถนน ไอ้สิบล้อตีนผีวิ่งฝ่าไฟแดงพุ่งชนร่างเธออย่างแรง จากนั้นคนขับก็หนีไปพร้อมรถ ผมยืนมองภาพน้ำฝนด้วยน้ำตาหนองหน้าทำอะไรไม่ถูกทั้งเสียใจทั้งแค้นไอ้สิบล้อ ส่วนน้าน้อยก็มีอาการเดียวกันกับผม แม้พิธีของน้ำฝนจะผ่านไปแล้วแต่ผมและน้าน้อยยังคงนั่งโศกเศร้าเสียใจอยู่ทุกวัน โดยเฉพาะผมแทบไม่มีจิตใจจะทำงาน น้าน้อยนั่งกินเหล้าร้องไห้อยู่หน้าบ้านทุกวัน หลังเลิกงานวันหนึ่งเวลาประมาณ 4 ทุ่มขณะที่ผมกำลังเดินเข้าซอยผมพบหญิงสาวนั่งร้องไห้อยู่ข้างทางผมเดินเข้าไปหาเธอยังไม่ได้พูดอะไรเธอก็ลุกขึ้นแล้วหันหน้ามาทางผม ผมแทบช็อกหมดสติเมื่อภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือน้ำฝนแฟนของผมซึ่งเพิ่งตายจากไปไม่นาน เนื้อตัวของเธอเต็มไปด้วยเลือดแขนข้างซ้ายไม่มี บนหัวมีหนอนยัวเยี้ยใบหน้าอาบหนองด้วยน้ำเหลือง เธอเดินเข้ามาหาผม พูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ช่วยด้วยช่วยฝนด้วยพี่ฝนเจ็บเหลือเกิน ผมไม่ได้ฟังอะไรต่อไปรีบวิ่งกลับมาเล่าให้น้าน้อยฟังน้าน้อยบอกให้ผมไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลรุ่งเช้าผมจึงไปวัดทำสังฆทานอย่างที่น้าน้อยบอกหลวงพ่อที่วัดบอกว่าวิญญาณของน้ำฝนยังไม่ได้ไปเกิดจิตใจผูกพันวนเวียนอยู่แถวนี้ หลังจากที่ผมไปทำบุญกลับมาบ้านตกกลางคืนขณะที่ผมกำลังจะนอน สุนัขหลายตัวส่งเสียงหอนดังพร้อมกัน มีเสียงเคาะประตูตามมา ผมนั่งคุมสติอยู่นานจึงตัดสินใจลุกขึ้นไปเปิดประตู แต่ก็ไม่มีอะไร นอกเหนือจากความว่างเปล่าในความมืด ด้วยความกลัวหวาดระแวงของผมจึงไปขอนอนกับน้าน้อย ชาวบ้านเล่ากันว่าวิญญาณของน้ำฝนเที่ยวหลอกหลอนผู้คนไปทั่ว ล่าสุดเธอมาเข้าฝันผมบอกว่าเธอกำลังจะไป ขอให้ผมช่วยดูแลน้าน้อยแล้วภาพของเธอก็หายไปจากความฝัน ตั้งแต่นั้นมาวิญญาณของเธอก็ไม่ปรากฏให้ชาวบ้านเห็นอีกเลย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดกลับมาติดตามเรื่องขนหัวลุกกับเอ็มซ่าท้าผีกันได้ใหม่ในวันต่อไปโดยทีมงานเอ็มซ่าชาแนลขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังคลิปจนจบถ้าไม่อยากพลาดเรื่องขนหัวลุกกับเอ็มซ่าท้าผีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับเอ็มซ่าท้าผีสวัสดีครับ